สวัสดีครับนานาทุกท่าน สวัสดีนานา FC ทุกท่าน แล้วก็น้องๆ FC ทุกท่านในตอนเช้าๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีปัญหาอีกแล้วนะครับ นี่ นานาเห็นอะไรผิดปกติไหม ใช่แล้วครับ มือดึงพับเบาะนะครับของเบาะหน้านะครับ ฝั่งคนขับ ตรงนี้หลุดออกมานะครับ ก็คือตัวนี้ นี่นะครับ จริงๆเขาได้หลุดในรอบอาทิตย์นี้หลุดเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้แต่ว่าครั้งแรกเนี่ย ผมอยู่หน้างานนะครับ อยู่หน้าไซต์งาน ก็เลยไม่ได้ทำการแก้ไขนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แต่เมื่อวานนะครับก็ได้หลุดออกมาอีกแล้วนะครับ ก็เลยทำการวิเคราะห์อย่างละเอียดนะครับ ว่าปัญหาเขาเกิดจากอะไรนะครับ จริงๆก็ทราบตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาหลุดแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาทำนะครับ แล้วก็ไม่อยู่ในสถานที่ที่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ตัวนี้เขาจะอยู่อย่างนี้ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่เขาหลุดออกมาเฉยเลย ตอนที่ผมกำลังเลื่อนเบาะนะครับ ให้พนักพิงเนี่ยถอยหลังไปนะครับ นี่นะครับ ตัวล็อกของเขานะครับอ่ะมาดูปัญหากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะเยอะๆนะครับ นี่ตัวล็อกเขามีอยู่ตัวล็อกเดียวนะครับ ก็คือตัวนี้นะเห็นไหมนี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะมาล็อกกับตัวขาที่เป็นเหล็กตัวนี้นะครับเขาจะมีตัวเดือยล็อกเล็กๆโผล่ขึ้นมาบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับเขาจะล็อกกับตัวนี้พอดีนะครับ นี่ฮะตัวนี้นะครับ ปัญหาก็คือ รถคันนี้นะครับรถเป็น All New D-Max ปี 2012 นะครับ เป็นล็อตแรกเลยของการผลิตนะครับ ที่ผมได้มานะครับ รถคันนี้อายุ 10 ปีกว่าแล้วนะครับ แน่นอนที่สุดนะครับ ตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีอายุเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเกิดปัญหาลักษณะนี้ขึ้นนะครับ ตัวล็อกตัวนี้นะครับเขาเผยออกมานี่นะเห็นไหมนะครับ อันนี้ผมได้แก้ไขเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ ที่จริงแล้วตัวล็อกตัวนี้นะครับ จะเสมอเลยเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยตัวนี้เขาจะเสมออย่างนี้เนี่ยเขาจะเสมอเรียบไปเลยนะครับ ตรงนี้เพื่อที่ใช้ในการล็อกนะครับ ล็อกกับเดือยบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้เขาเผยออกมานะครับ ตอนแรกที่เขาหลุดครั้งที่2เนี่ยนะครับ ตรงนี้เผยออกมามากๆเลยนะฮะเผยออกมาคือเยอะมากๆนะครับ ถึงแม้เราจะใส่กลับเข้าไปยังไงเขาก็จะหลุดอยู่ดี ถ้าเราไม่ทำการแก้ไขนะครับ วิธีแก้ไขก็ง่ายมากนะครับ แบบผู้ใช้ทั่วไปนะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ให้น้าๆนะครับ ให้ความร้อนกับบริเวณเดือยตรงนี้ก่อนนะครับ จะด้วยอะไรก็ได้นะครับ จะด้วยน้ำร้อนนะครับ หรือว่าไดร์เป่าผมของคุณภรรยาก็ได้ฮะหรือจะเอาไปตากแดดก็ได้นะครับ แต่ตากแดดนี้จะนานหน่อยนะครับ แนะนำเป็นน้ำร้อนนะครับ หรือว่าเป็นไดร์เป่าผมก็ได้นะครับ เป่าบริเวณนี้นี่บริเวณจุดเนี่ยจุดขาของเขาเนี่ย นะครับ ให้เขาร้อนนะครับ พอเขาร้อนเนี่ยตัวนี้จะขยับได้ จะให้ตัวได้ และให้น้าใช้มือนะครับ ก่อนที่จะใช้นิ้วมือหรือว่า ในการกดตรงนี้เข้าไปเนี่ยให้นานาใช้ผ้านะครับ หรือว่าถุงมือก็ได้นะครับ ไม่งั้นมือจะพองได้นะครับ เพราะว่าเขาจะร้อนมาก กดเข้าไปนะครับ แล้วจากนั้น ให้นานานะครับ ราดน้ำเย็นลงไปเลยนะครับ หรือว่าไปจุ่มในน้ำเย็นก็ได้ หรือว่าราดน้ำเย็นนะครับ หรือว่าน้ำอุณหภูมิปกตินี่แหละนะครับ แต่ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็กดไว้ลักษณะนี้นะครับ ทำสัก 2-3 รอบนะครับ จะทำให้ตัวล็อกตัวนี้นะครับ กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ที่เดิมหรอกนะครับ เพราะว่าตัวอะไหล่มีอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่าเขาจะ มีระยะที่เพียงพอต่อการล็อกนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็หากทำครั้งแรกนะครับ แล้วเขายังฝืนเผยออกมาอยู่นะครับ ก็ทำสัก 2-3 รอบนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ นะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าตัวอะไหล่เนี่ยนะครับ มีอายุเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแก้ไขได้แค่ ตามที่เราแก้ไขได้อะนะครับ ประมาณนี้ ถ้าให้ดีที่สุดก็เบิกใหม่นะครับ แต่ว่า ผมว่าเขายังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วผมก็ชอบสีเดิมๆด้วยนะครับ ถ้าเราเบิกมาใหม่เนี่ย สีเขาจะเห่อะมากเลยนะครับ เนี่ยสีเขาจะเห่อะกว่าเพื่อนนะครับ ซึ่ง ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ผมชอบอะไรที่มันเป็นสีที่มัน เท่ากันนะครับ ผ่านการใช้งานมาเท่ากันนั่นเอง นะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือวิธีแก้ไขนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ให้นะนะครับ ทำการติดตั้งกลับเข้าไปนะครับ ง่ายๆเลยก็คือสอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปเนี่ย สอดเข้าไปบริเวณนี้กับตัวนี้นะครับ แล้วเขาดันเข้าไปจนสุดนะครับ จนตัวล็อกเขาล็อกกันอย่างสนิทนะครับ เขาจะมีเสียงดังคลิกเล็กๆ1ครั้งนะครับ นั่นก็คือเขาได้ล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับนานาทุกท่านสำหรับการติดตั้งนะครับ มือพับเบาะนะครับ กลับเข้าไปที่เดิมตัวนี้นะครับ ก็นานาก็จะเห็นได้ว่าการติดตั้งไม่ยากนะครับ แต่ว่าต้องละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวอะไหล่เขาค่อนข้างที่จะอายุเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวหากเราไม่ละเอียดเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเสียหายเพิ่มเติมเนี่ยถ้าล็อกของเขาเนี่ยหักไปเลยนะครับ ก็คงจะต้องเบิกใหม่นะครับ เพราะว่าเขามีตัวล็อกอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ตัวล็อกเขาจะอยู่บริเวณนี้ฮะตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมได้แจ้งให้กับนานาตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ตัวล็อกที่เป็นพลาสติกของตัวมือพับเบาะตัวนี้นะครับ จะเป็นล็อกกับตัวเดือยเล็ก ๆ นะครับ ที่อยู่บริเวณเหล็กที่เขาโผล่ขึ้นมานะครับ แค่นั้นเองตัวเดียวนะครับ นั่นคือการล็อกของเขานะครับ อันนี้ก็นานาระวังกันไปด้วยนะครับ ในขั้นตอนของการติดตั้งนะครับอ่ะประมาณนี้ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ฮะเขาจะแน่นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหลุดอีกไหมนะครับ แต่ถ้าหลุดอีกเป็นครั้งที่3นะครับ ก็คงจะเป็นจะต้องเบิกใหม่แล้วละนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับนานาทุกท่านนะครับ ที่ใช้รถ All New D-Max นะครับ ตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมานะครับ ก็จะใช้ตัวมือเปิดตัวนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเนาะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวล่างลงมาเนี่ยนะครับ ตัวพับเบาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับด้านหน้านะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ